เคล็ดลับความสำเร็จแบบฉบับของ Cristiano Ronaldo Cristiano Ronaldo ชื่อนี้ทุกคนต่างรู้ดีว่าเขาคือหนึ่งในนักฟุตบอลที่ดีที่สุดคนหนึ่งของโลก ที่ประสบความสำเร็จทั้งในด้านกีฬา โซเชียลมีเดีย รวมไปถึงด้านธุรกิจที่มีการจัดการเป็นอย่างดี โดยในวิดีโอนี้เขาจะมาแชร์ประสบการณ์ว่า เพราะเหตุใดเขาจึงนำพาตนเองมาอยู่ณจุดๆนี้ได้ โดยเขาบอกว่ามันเป็นการทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจทั้ง 100% เพื่ออุทิศให้กับการทำงานอย่างเต็มที่ ฝึกฝนตนเองอย่างหนัก ตลอด 10 กว่าปี ไม่ใช่แค่ 1 หรือ 2 ปี แต่เป็น 10 หรือ 12 ปี เพื่อที่เขาจะรักษาสถานะและจุดยืน เพื่อให้มี performance ที่ดีอย่างสม่ำเสมอ และดีอยู่ตลอดเวลา ดังประโยคที่ว่า สิ่งที่ยากกว่าการเป็นแชมป์ก็คือ การรักษาแชมป์นั่นเอง ซึ่งทุกครั้งที่เขาสามารถรักษาฟอร์มตนเองให้อยู่ในระดับที่ดีได้อยู่ตลอดเวลา เป็นสิ่งที่เขารู้สึกภาคภูมิใจในตนเองเป็นอย่างมาก ซึ่งถ้าถามเขาว่าเขารู้สึกอย่างไรที่มีผู้ติดตามบนโซเชียลมีเดียทุกช่องทาง มากที่สุดในโลกไม่ว่าจะเป็น Twitter Facebook และ Instagram และแน่นอนว่าเขารู้สึกภูมิใจ แต่สิ่งที่เขาให้ความสำคัญมากกว่าก็คือ การทำผลงานในสนามอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาฟอร์มการเล่นที่ดี มีการทำประตูและการช่วยทำประตูอย่างต่อเนื่อง และช่วยทีมพาคว้าแชมป์ต่างๆ เพราะกีฬาฟุตบอลคือสิ่งที่เขารัก รวมไปถึงการตอบแทนแฟนคลับ และคนที่คอยสนับสนุนเขาในทุกๆช่องทาง เพื่อให้พวกเขา happy มีความสุขไปกับเกมการแข่งขัน ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามานั้นก็คือการ Work Hard คือจะต้องทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจแบบ 100% ซึ่งการทุ่มเทในที่นี้เขาไม่ได้หมายถึงจำนวนชั่วโมงในการฝึกซ้อม แต่เขาหมายถึงวิธีคิด วิธีวางแผน วิธีการลงมือทำ ตัวอย่างเช่น หากสมมติว่าวันนี้คุณมีเวลาซ้อมแค่เพียง 1 ชั่วโมง ก็จงทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจอย่างเต็มที่ 100% ไปกับการฝึกซ้อมนั้น เพื่อให้บรรลุเป้าหมายในการซ้อม เพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาดีที่สุด และจงพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นเรื่อยๆในทุกๆวัน ซึ่งโรนัลโดบอกต่อว่า ในตลอดระยะเวลา 7-8 ปีล่าสุดมานี้ เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทุ่มเททำงานอย่างหนักมานั้น มันนำพาให้เขาสามารถมายืนณจุดๆนี้ได้ และเขาก็ภูมิใจเป็นอย่างมาก ซึ่งเขาก็ happy ที่จะทำงานและฝึกซ้อมอย่างหนัก เพื่อที่จะรักษาระดับของตนเอง ให้อยู่ในระดับนี้ไปเรื่อยๆ และไม่ว่าจะเป็นกีฬาประเภทใดก็ตาม ผู้เล่นระดับ top player ในกีฬาแต่ละประเภทนั้น มักจะมีอุปนิสัยคล้ายๆกันก็คือ พวกเขาพยายามจะเป็นที่หนึ่งในกีฬาประเภทนั้นๆ โดยมีคู่แข่งในสายอาชีพที่พร้อมจะแซงคุณอยู่เป็นที่หนึ่งอยู่ตลอดเวลา หากคุณเผลอชะล่าใจ มัวขี้เกียจหรือวันๆเอาแต่นอน เพราะอย่างเนย์ม่าเอยเมสซี่เอยพวกเขาคือผู้เล่นที่ดีที่สุดคนหนึ่งของโลกนี้ ซึ่งเขาก็ชอบที่จะต่อสู้กับเหล่าบรรดาตัวท็อปเหล่านี้ ซึ่งการต่อสู้ในที่นี้เขาไม่ได้หมายถึงเป็นการทะเลาะวิวาท แต่มันเป็นการแข่งขันเพื่อให้เป็นผู้เล่นที่สามารถแสดงผลงานได้ดีที่สุด ซึ่งโรนัลโดบอกว่าพวกเขาเหล่านั้นคือแรงกระตุ้นที่ผลักให้เขาลุกขึ้นมาซ้อมอย่างหนักในทุกๆวัน เพื่อที่จะทำผลงานได้ดีกว่าใครๆ และเป็นแบบนี้ปีแล้วปีเล่า ส่วนในมุมมองการเป็นนักธุรกิจนอกสนามฟุตบอลของโรนัลโดนั้น เขาบอกว่าเขามองเห็นตัวเองในอนาคตว่าณจุดๆหนึ่ง เขาก็จะไปผลักดันธุรกิจอย่างเต็มที่ แต่ณวันที่เขายังเล่นฟุตบอลอยู่ เขาก็จะโฟกัสในเรื่องของฟุตบอลอย่างเต็มที่ ส่วนใน part ของธุรกิจนั้น ก็ปล่อยให้ทีมงานของเขาจัดการไป เพราะพวกเขาเป็นมืออาชีพในการบริหารธุรกิจเป็นอย่างมาก และตัวเขาเองก็ happy ที่มีทีมงานที่ดูแลธุรกิจเป็นอย่างดี แต่ก็ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ติดตามธุรกิจของเขาเลย เพราะโรนัลโดบอกว่าอะไรก็ตามที่มีชื่อของเราเองปรากฏอยู่ เราก็ควรใส่ใจและให้ความสนใจในเรื่องเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจโรงแรม ธุรกิจที่ดีลกับบริษัทไนกี้รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่อยู่ภายใต้แบรนด์ CR7 และเคล็ดลับที่ทำให้ Cristiano Ronaldo มายืนณจุดๆนี้ได้ ตัวเขาเองบอกว่า ความลับก็คือมันไม่มีความลับสลับซับซ้อนอะไรเลย เพราะมันเป็นเรื่องของการทุ่มเททำงานอย่างหนักแบบ 100%เต็ม มันเป็นการหมกมุ่นอยู่กับมันมากพอ และจงทำตามความฝัน ซึ่งไม่ว่าความฝันของคุณจะเป็นนักกีฬาฟุตบอลอาชีพ หรือการเป็นวิศวกร ไม่ว่าความฝันของคุณจะเป็นอะไรก็ตามที คุณก็จงทุ่มเททำงานอย่างหนัก เพื่อก้าวสู่จุดสูงสุดในสายอาชีพของคุณ และก็จงเชื่อมั่นว่า ไม่ว่าอะไรก็ตามที่คุณเต็มที่กับมันมากพอ คุณก็สามารถทำความฝันให้เป็นความจริงขึ้นมาได้อยู่เสมอ โดยในปีล่าสุดทางนิตยสาร Forbes ได้เผยว่าเขามีทรัพย์สินรวมอยู่ที่ 120 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า 4,000 ล้านบาท และนี่ก็คือเคล็ดลับที่ไม่ลับของความสำเร็จแบบฉบับของ Cristiano Ronaldo และถ้าหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ